PlayStation สอง Highlight สนับสนุนโดยแฟนตาอร่อยซ่า แซ่บทุกสี หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ เอาละครับทุกคนครับ PlayStation สอง Highlight วันนี้ปิดท้ายนะครับกันด้วย Premier League สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ นี่คือจังหวะที่จอร์แดนซันโชครับมาบรูโน่แฟร์นันด์นะครับแอสซิสต์มาแล้วซันโชยิงเข้าไปสุดสวยครับ ล็อกหลบดีนเฮนเดอร์สันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นนั้นว่าแมนยูเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ตารางคะแนนกันหน่อยครับ ตอนนี้แมนยูยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับนำแมนซิตี้ สาม คะแนนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปครับ เป็น เอฟ เอ ครับรอบ สอง แมนยูเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับเชลซีครับ งานนี้ภานุพงศ์เจ้านายใหญ่แมนยูมั่นใจว่าจะเก็บ สาม คะแนนอ่ะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนตามติดกันต่อไปครับ และนี่คือ PlayStation สอง Highlight ครับ